เรียกว่า run ไปทุกวงการจริง ๆ นะคะสำหรับน้องลิซ่าลาลิสาค่ะ ศิลปิน เคป๊อประดับโลกชาวไทยทุกคน เพราะว่าล่าสุดเนี่ยที่เพิ่งผ่านมาเลยนะคะ เพิ่งจะได้รับการแต่งตั้งค่ะเป็น Global Ambassador คนล่าสุดของ PlayStation อย่างเป็นทางการ โอ เอ็ม จี มาก แบบหูน้องไปแบบทุกวงการจริง ๆ แล้วเราก็ได้เห็นภาพแล้วใช่ไหมที่น้องนั่งอยู่แล้วก็ใส่แว่นใช่ไหมโอ้ น่ารักมาก ๆ เลยนะคะ หลาย ๆ คนก็แบบอุ๊ยเพิ่งจะมีภาพจำแบบนั้น
ครับ
นะคะ โดยความน่ารักความเท่ของน้อง แต่ทุกคนค่ะ เมื่อคืนที่ผ่านมาน้องลิซ่าก็สร้างอีกหนึ่งภาพจำให้กับพวกเราค่ะ เพราะว่าน้องไม่ได้มาขายของไม่ได้มาขายอะไร แต่ว่ามาขายความน่ารักครับผมนี่เลยค่ะ เพราะว่าน้องเนี่ยมาสวมบทเป็นเชฟนะคะทำอาหาร พร้อมกับพูดคุยไลฟ์สดกับแฟน ๆ ด้วยนะจ๊ะใน Bubble ค่ะ โดยเจ้าตัวเนี่ยได้มีการลงภาพใน ไอ จี ก่อนเนาะนี่ใช่ไหมนะคะ พร้อมกับวัตถุดิบทำส้มตำทุกคนค่ะ ชวนแฟนคลับเนี่ยไปเจอกันในไลฟ์นะคะ บอกว่า see you on Bubble นั่นเองนี่โหพอเห็นภาพนี้วัตถุดิบพร้อมขนาดนี้ พี่พี่ เอฟ ซี ก็พร้อมเพรียงกันด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ก็ไป standby รอนะคะใน Bubble กันมากมายเลยทีเดียว ซึ่งน้องลิซ่าเองเนี่ยก็พกครกพลาสติกสีเขียวมาไว้ตำส้มตำด้วยทุกคนนะคะ ต้องบอกเลยว่าโอ้โห ในการโชว์ของน้อง <laughs> เอ็นดูท่ามาก ทุกคนนะคะ น้องก็โชว์ตำส้มตำเนาะตำไปคือแฟนๆคือลุ้นไป
ครับ
นะคะ เพราะว่าก็คือต้องเอาใจช่วยกันแบบสุดๆเลยนะ เหมือนเป็นการช่วยกันแบบสอนตำส้มตำชอบท่านี้มากกลัวพริก กลัวพริกเข้าตา เออ เป็นเอ็นดูน้องอ่ะนะคะ ซึ่งพี่พี เอฟ ซี เนี่ยเขาบอกให้น้องลิซ่าเนี่ยตำพริกตำกระเทียมก่อนนะ เออ ก่อนลงมือทำซึ่งน้องก็อย่างที่เห็นกันไป มีหลับหูหลับตาบ้าง เออ <laughs> พี่ชอบท่านี้ ใช่ไหมน่ารักมาก ๆ เลยนะ ใครให้ใส่เครื่องปรุงอะไรอ่ะ น้องก็ใส่ ใส่เสร็จปุ๊บก็ตำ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 นะ มีช่วงหนึ่งที่เราบอกว่า I have น้ำมะขาม and ปลาร้าเออ แล้วก็มีการนึกด้วยนะว่าน้ำมะขามพูดยังไงนะภาษาอังกฤษ น่ารักมากอ่ะทุกคนนี่นะคะ ทุกคนเราคิดว่าเป็นน้ำปลา แต่น้องบอกไม่ใช่ เออปลาร้าปลาจอม <laughs> น่ารักมากแล้วดูเขา enjoy มากจริง ๆนะคะ กับการตำส้มตำนะคะ แล้วก็มีการชิมด้วย แต่สีหน้าของน้องตลกมาก น้องทำพอชิมน้องแบบน้องแบบ <laughs> อร่อยแล้วก็บอก good เออ นะคะ รสชาติน้องบอกว่าโอเคแหละ แล้วก็มีการตักใส่จาน หน้าตาดีเชียวนะ ใช่ไหมรูปร่างหน้าตาทุกคนค่ะคือดีแต่ว่าน้องก็ confirm แล้วว่าอร่อยนะจ๊ะทุกคนจ๋าแล้วก็แนะนำว่าโทรโทรตามน้องแบมละกัน <laughs> อาจจะถามถามสูตรน้องแบมก่อน เพราะน้องแบมคนนี้เขาก็ตำนัว เออ ใช่ไหมเขาเท ใช่ไหมแล้วเวลาเขาอยู่ด้วยกันใช่ไหมมีเอ่อมีน้องลิซ่า มีน้องมินนี่ มีน้องแบม เวลาเขาอยู่ด้วยกันเนี่ยน้องแบมก็จะรับหน้าที่เป็นเชฟนะคะ ในการตำส้มตำให้กับทุกคนกิน เออ เอาล่ะ เอาเป็นว่าถ้า เออพี่ฤทธิ์อยากกินนะคะเดี๋ยวน้องจัดให้แน่ๆ
ครับ
<laughs> โทรหาเลย โทรหาได้เลยตอนนี้นะคะ คุณจะได้รับส้มตำมากมายหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นตำสั่วตำปลาร้าตำไทยตำปู
แต่เมื่อคืนคือพอน้องลิซ่าตำส้มตำปุ๊บทุกคนโทรหาร้านส้มตำ
เออ ก็คือหิวไง พอเห็นน้องตำแล้วก็แบบเอออยากกินแล้วก็ที่สำคัญครกพลาสติกสีเขียวค่ะทุกคนค่ะ เชื่อว่าหลายที่หมดกันแล้ว เออ ในหลาย ๆ แพลตฟอร์มเลยเนาะที่เขามีการขายกันเนาะก็เป็นเรียกว่าเป็นมิติใหม่ของครกแล้วกันทุกคนค่ะในยุคนี้เพราะว่าพวกเราเห็นแต่ครกหินไงแต่เราตำอ่ะใช่ไหมแต่นี้ก็แบบเป็นสีสันสดใสทำให้พวกเราเนี่ยอยากทำกับข้าวมากยิ่งขึ้นอ่านะคะ
ครับ
ยังไงก็เดี๋ยวรอแล้วกันทุกคนค่ะดีไม่ดีพอน้องๆได้เจอเจอกันเนี่ยเมนูส้มตำมาแน่นอนค่ะ ไม่ต้องตำเองละ เออ หรือดีไม่ดีพี่ฤทธิ์อาจจะแบบว่า มา เดี๋ยวตำให้ <laughs> เอาท่าแบบนี้ด้วยนะ เออแล้วจริงๆอะถามคุณพ่อก็ได้ เพราะว่าคุณพ่อเป็นเชฟนะคะ แต่น้องไม่นี่ไง น้องใส่ความเป็นตัวตนลงไป <laughs> เออสุดแขนจริง ไม่แต่มันกระเด็นจริงนะ เอาจริงๆ อย่างพี่อะตำไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยเก่งมากอะก็ก็มีบ้างเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าเราก็อยากทำไงแม่เอออยากเป็นส่วนหนึ่งนะคะของส้มตำจานนั้นนั่นเอง ยังไงก็ เออมาทำเมนูอาหารให้พี่ๆได้ดูกันอีกแล้วกันน่ารักค่ะ